ก็อย่างที่บอกว่าการสร้างตัวตนในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ จริงๆแล้วคนที่เติบโตในสายงาน Influencer เนี่ยอาจจะแบ่ง คืออาจจะแบ่งเป็น2อย่างก็ได้ค่ะ ก็คือคนที่มีพรสวรรค์ คนที่ดังในชั่วข้ามคืนด้วยคลิปเดียวก็มี แต่ความยากของคนที่มีพรสวรรค์ในด้านนั้น หรือคนที่ดังชั่วข้ามคืนเนี่ย ความยากของเขาคือทำยังไงให้ ความดังของเขาอ่ะ มัน continue อยู่ได้ทำยังไงทำให้คนดูอยู่กับเขาได้ตลอด อันนี้คือความยาก กับอีกสายหนึ่งที่เป็นอยากจะเติบโตในแง่ของ อินฟลูเอนเซอร์ คนคนนั้นอาจจะต้องใช้พรแสวง เข้ามาเกี่ยวข้อง หมายความว่า คลิปเดียวอาจจะ ยอดวิวล้านวิวคงทำไม่ได้ แต่เขาอาจจะต้องเกิดจากการที่ทำสม่ำเสมอ ทำบ่อยๆ ทำแล้ว recheck คอมเมนต์ ทำแล้ว recheck กับคนดู หมายความว่าในทุกครั้งที่เรา create content ใหม่อย่างเงี้ย เราลองดู feedback ซิว่าแบบคนที่เขาดูแล้วอ่ะ เขาคิดเห็นยังไง engagement ในคลิปไหนหรือคอนเทนต์ไหนที่แบบเฮ้ยคนดูชอบ คนดูไลค์ คนดูเกิดการแชร์ เกิดการบอกต่อ คนดูแล้วแบบ คนดูมี feedback กลับมาหาเรา หรือคนดูมีการแบบตอบกลับมาว่าแบบเอ้ยขอคลิปคอนเทนต์แบบนี้แบบนี้เพิ่มเติมไหม อันนี้มันคือการ recheck ความเข้าใจระหว่างเราผู้ทำสาร ผู้ทำสารเนาะเขาเรียกอะไร ผู้ส่งสารกับผู้รับสาร อันนี้มันก็มีการ recheck กัน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าจริงๆแล้วอ่ะ การสร้างตัวตนในปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเด็กๆในสมัยนี้เขาอ่ะมีโลกที่กว้างขึ้น มีการรับสารที่มากมายกว่าคนรุ่นเราอย่างมาก เขาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเขาอะต้องการจะ พูดเรื่องอะไร คนที่ฟังเขาคือใคร กลุ่มคนที่ฟังเขาคือกลุ่มไหน แล้วเขาจะคุยกับคนกลุ่มนั้นผ่านช่องทางอะไร อันนี้ตั้งหากที่เป็นเหมือนข้อดีของเด็กรุ่นนี้ที่เขารู้เร็ว ตั้งต้นเร็ว แล้วก็ขยันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เด็กรุ่นนี้สร้างตัวตนได้เร็วขึ้นนะคะ